วันนี้ Jaiim Channel จะพามาทำปลาส้มนะครับ เพราะว่าเช้านี้ได้ปลามา <coughs> นี่ เราจะตัดครีบ ตัดลอกไส้ ตัดหัวออกหมดทุกอย่าง ส่วนผสมก็มีนี่ครับ ปลาสด แล้วก็ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว กระเทียม น้ำปลา แล้วก็ผงนัว เกลือนิดหน่อยนะครับ เราจะเอา มันจะมีครกนี่ แล้วก็กระเทียมใส่ กระเทียมใส่แล้วห่อตำกระเทียมให้ละเอียดนะครับ ตำกระเทียมให้ละเอียดแล้วก็เราจะมานี่กับป๋านี่ครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะครับ สักครู่ครับ จากนี้ไปกระเทียมที่เราตำมันนะครับ อุ้ย วางนี่ ขออนุญาตวางนะ เรากระเทียมนี่ใส่ครับ ใส่ที่ปลาเฮานะครับ กระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้นะครับ แช่ เพราะว่าข้าวเหนียวมันแข็งนิดหน่อย เราก็เลยเอาข้าวเหนียวนี่ใส่ ใส่ไปหมดเลยครับ เพราะมันอืดไปแล้ว <coughs> จากนั้นเราก็คน จะใส่เกลือหน่อยนะครับ แต่ผมจะเติมน้ำปลาทีหลัง ใส่เกลือหน่อยก่อน แล้วก็ใส่อายิโนะโมะโตะ ข้ามชั่วอายุคนเดียวไล่ คน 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 คนให้มันเหนียวนะครับ คนจ๋นหื้อ พอเราคนเสร็จแล้วเราเอามือชิมนิดหน่อย แตะลิ้น รสชาติ ให้รสชาตินี่คือว่าเป็นเหงื่อที่เราออกจากร่างกายเราอะ ให้รสชาตินั้นโอเคเลย ว่าทำส้มได้เลย จะทำแหนมหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ ให้รสชาติเหงื่อที่เราออกอะ เราเอามือแตะเหงื่อแล้วเราก็ชิมดู ให้รสชาตินี้ได้ก็โอเคเลย มันจะไม่เค็ม ไม่อะไรนะ นี่ก็ มันก็บ่เค็มเกินไป บ่จางเค็มเกินไป อย่างเงี้ย มันก็บ่จืดบ่เค็มเกินไป โอเค เดี๋ยวเรามาบรรจุนะครับ ผมก็มีนี่ เราต้องมีบรรจุ แล้วก็เก็บไว้ 3 วันได้กิ๋นแล้วครับ จะเอาทอดกิ๋นก็ได้ จะเอาหมกกิ๋นก็ได้ จะเอาเยียะอย่างใดกิ๋นก็ได้ครับ ป๋าต้องเป๋นป๋าน้ำจืดอันนี้ นี่ป๋าขาว ป๋าหยังก็จื้อหยัง ป๋าหยังก็ ผมก็บ่ฮู้จักจื้อป๋าเยอะเต้าใด แล้วก็อัดอี้นี่ครับ อัดใส่ ไอ้ป๋าตะกี้นี่ใส่ อัดใส่นี่ แล้วก็จะมี สูตรผมก็จะมีน้ำป๋าครับ มีน้ำป๋าอัดใส่นะครับ น้ำป๋าครับ พอประมาณหื้อมันอันนี้นี่นะครับ นี่ครับ เป๋นป๋าส้มตี้ว่าสูตรของ Jaiim Channel ครับ นี่ สมบูรณ์ ก็ปิดฝา เฮาก็รอเวลาประมาณ 3 วัน โอเค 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 3 วันมาติดตามกั๋นก่อนนะครับ